สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะมีเงินเดือนอย่างเดียวก็คงไม่พอใช้แล้วนะคะ มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ารายรับนะคะ บางเดือนก็ติดลบนะคะ พอเงินเดือนออกก็หมดไปกับการจ่ายเงินนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ค่ะอยากมีในส่วนของอาชีพเสริมนะคะ ใครที่บอกว่าตอนนี้นะคะอยากมีอาชีพอิสระ วันนี้ค่ะปูเป้มีคำแนะนำดีๆแน่นอนนะคะ จากนะคะดรสาโรจน์ธีรศิลป์ของเรานั่นเอง และที่สำคัญค่ะธุรกิจของดรสาโรจน์ค่ะ ก็เป็นหนึ่งอาชีพค่ะ ที่สามารถช่วยคุณได้อย่างแน่นอน ใช้แล้วสวยขายแล้วรวยนะคะ บอกเลยว่าท่านใดที่พูดไม่เก่งก็สามารถขายได้นะคะ บอกเลยว่าธุรกิจที่พูดไปเนี่ยเป็นธุรกิจขายฝันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากดรสาโรจน์ของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ คุณปูเป้ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ อยากให้อาจารย์วันนี้ช่วยพูดนิดหน่อยค่ะว่าวันนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะ อาจจะเป็นอ่ะเดือนหนึ่งอาจจะใช้จ่ายไม่พอรายรับนะคะ อาจจะได้น้อยกว่ารายจ่าย แต่ตอนนี้อาจจะมีบางคนที่อยากได้เป็นอาชีพเสริมก็คือเป็นอาชีพอิสระนั่นเอง
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นอยากถามอาจารย์ว่าเป็นอาชีพขายฝันหรือเปล่า ถ้าสนใจจะมาเป็นขายเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรของดรสาโรจน์นะคะ
ครับ มันสามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักของชีวิตได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ หลายท่านถามผมบ่อยๆ ว่าทำไมหาซื้อผลิตภัณฑ์ดรสาโรจน์เนี่ยยากมาก
ใช่ค่ะ อันนี้ปูเป้อยากถามมากเลยค่ะ
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าช่องการทางการตลาดของธุรกิจดรสาโรจน์ก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing ก็คือการขายตรงแบบหลายชั้น
อืม
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สมุนไพรดรสาโรจน์ไม่มีวางขายครับ
อ๋อไม่มีวางขาย
เป็นคำมั่นสัญญาที่ดรสาโรจน์ให้ไว้กับสมาชิกทุกคนว่าบริษัทจะไม่ขายสินค้าไปถึงผู้บริโภคทั่วไป
ค่ะ
ผู้บริโภคทั่วไปจะซื้อสินค้าผ่านสมาชิกทำธุรกิจกับดรสาโรจน์เท่านั้น
อืม
นะครับ อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าผมตัดสินใจที่จะทำระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ก็เพื่อเอ่อสนองความฝันของผมที่ผมอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งดีๆให้แก่ประเทศไทย เป็นการทดแทนบุญคุณที่ผมเอาภาษีราษฎรไปเรียนหนังสือสักสิบปี
อ
นะครับ
ืม
ก็เลยคิดสินค้าที่มันมีคุณภาพสูงดีที่สุดปลอดภัยที่สุดก็คือสินค้าสมุนไพร เป็นเรื่องที่ผมถนัด เป็นเรื่องที่ผมเรียนมาโดยเฉพาะนะครับ แล้วผ่านมา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปี ปีใหม่นี้ก็เป็นเรื่องพิสูจน์แล้วว่าสินค้ามันดีจริง มันขายตัวมันเองได้นะครับ
ค่ะ
ปรัชญาในการทำสินค้าของดร.สาโรชก็คือจะทำสินค้าที่ดีที่สุด ขายให้คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้มีกำลังซื้อได้
อืมค่ะ
นะครับ หลายหลายคนที่เป็นนักธุรกิจฟังผมพูดนี่ก็บอกสั่นหัวว่าไอ้อย่างนี้ก็เป็นธุรก็เป็นสินค้าระดับกลางๆสิ ผมก็ถามเขาเหมือนกันว่าทำไมเป็นงั้นล่ะ เขาก็ตอบผมว่าก็สินค้าดีมันไม่มีราคาถูก
อืมค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อสู้มา ยี่สิบ กว่าปีว่าสินค้าดีราคาถูกมีครับ โดยเฉพาะแบรนด์นี้ฮะแบรนด์ดร.สาโรช
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ เราตั้งใจอย่างนี้ครับว่าจะผลิตสินค้าที่ดี แล้วคนที่เอาสินค้าเราไปแนะนำนี้ก็จะมีความภูมิใจ ภูมิใจที่แนะนำสินค้าที่ดี คนใช้แล้วก็จะต้องขอบคุณคนแนะนำ ว่าแนะนำสินค้าที่ดีให้ใช้
ค่ะ
นะครับ เราอยากเห็นภาพอย่างนี้ครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมานี้นะครับ อันนี้ระบบของดร.สาโรชที่มันง่ายๆครับเป็นระบบ stair step ธรรมดา นะครับ ขายมากก็ได้มากตามส่วนแบ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งระดับสูงสุดก็ได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกับส่วนลดที่เข้าพอเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็จะได้ส่วนลด
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับค่าตอบแทนที่จะเกิดจากการขายในระบบเครือข่ายนี้อีกก็ จะประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจอะไรครับได้กำไร ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คุณเป้
ค่ะ
เออสินค้าร้อยหนึ่งนี่บริษัทจ่ายให้กับสมาชิกไปแล้ว ห้าสิบ กว่าบาท
ค่ะ
ตัวเองเหลือ สี่สิบ กว่าบาทนะครับ
ก็ยอม
ก็ยอมครับเพราะ
ค่ะก็ยอม
นี่คือธุรกิจในอุดมการณ์ทำเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ขึ้นในประเทศนี้
อืม
นะครับ และเราก็ให้มากขนาดนี้นะครับ แล้วหลายบริษัทก็จะจ่ายโดยระบบมีมีมีค่าที่เขาเรียกว่าค่า พี วี
อืม
นะ Point Value นะซื้อสินค้าร้อยบาทก็อาจจะได้สักยี่สิบคะแนน
ค่ะ
แล้วเอายี่สิบคะแนนนั้นมาคิดเป็นผลตอบแทน
อืม
นะแต่ของดร.สาโรชจ่ายเต็ม หนึ่ง พี วี เท่ากับหนึ่งบาท
อ๋อ
จ่ายเป็นเงินบาทเลยจ่ายตั้งแต่บาทแรก นะครับ อันนี้เป็นระบบเดียวที่ยังมีอยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมกล้ากล้ายืนยันนะ เป็นระบบขายตรงที่
อืม
หนึ่ง พี วี เท่ากับหนึ่งบาทนะ
ค่ะ
คือจ่ายเต็มเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราเชื่อว่าเราจ่ายมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็น่าจะเป็นบริษัทเดียวที่มีระบบนี้อยู่นะครับนั้นก็อยากจะเชิญชวนว่าเป็นธุรกิจที่ทำง่ายสินค้าดีขายได้ง่าย คนใช้แล้วก็ประทับใจซื้อซ้ำ และผมก็การันตีได้ว่า เป็นบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนการขายสูงที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าจ่ายกันถึง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อือหือครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมอาจารย์
เป็นเงินบาทนะครับ นะครับครับทำง่ายครับ แล้วก็ถ้าอยากอยากจะสนใจจะติดต่อเข้ามาร่วมธุรกิจก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็เข้าไปดูในเว็บ เข้าไปดูใน
แฟนเพจ
ในเพจในอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ที่จริงก็มีศูนย์ดร.สาโรจน์กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ท่านเข้าไปคุยกับผู้บริหารศูนย์ทุกศูนย์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้ว เวลาทำธุรกิจดร.สาโรจน์เนี่ยถ้ามีพี่เลี้ยงด้วยมันจะสบายนะฮะเราจะไม่เหงาเราจะมีแนวทางที่ชัดเจนอยู่แล้วที่คนเก่าเขาทำไว้นะครับดีกว่าที่จะมาเริ่มต้นด้วยตัวเองลำพังนะครับลองติดต่อศูนย์ใกล้บ้านท่านดูนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเรียนเชิญทุกท่านนะครับโอเคครับ
ค่ะโอ้โหฟังอย่างนี้แล้วนะคะปูเป้ก็น่าสนใจขึ้นเลยค่ะอาจารย์ค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่อิสระค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพด้วย
<laughs> มันเป็นอาชีพหลักได้เลยนะ
หลักได้ใช่ไหมคะเพราะตอนนี้ปูเป้
บางคนขายให้ดร.สาโรจน์ในอดีตฮะ
ค่ะ
เดือนละสิบล้านคิดว่าค่าได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่
อือหือ งั้นปูเป้ลาออกจากพิธีกรเลยนะ <laughs> นะคะปูเป้จะเป็นอาชีพหลักตรงนี้เลย
<laughs> เออ เจ้าของบริษัทยังขับรถญี่ปุ่นลูกค้าบริษัทขับรถเบนซ์ครับ
อือหือ งั้นปูเป้ต้องเปลี่ยนอาชีพค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพด้วยและที่สำคัญก็แผนการตลาดก็ไม่ซับซ้อนค่ะ
<laughs> เออ ครับ ทำเพื่อพวกเราจริงๆทำเพื่อคนที่อยากจะพูดอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ทำไมผมคิดเรื่องนี้ครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าผมเล็กๆนะผมเป็นคนด้อยโอกาสนะครับ แม่ผมเป็นคนเจ้านา พ่อผมเป็นครูประจำบ้านเงินเดือนไม่กี่ร้อย แล้วก็ผมออกจากบ้านเมื่ออายุสิบห้าปี ช่วยเหลือตัวเอง สิ่งที่ได้มา ติดตัวก็คือมันสมองที่พ่อให้มา
อือหือนะคะ
ก็เป็นนักเรียนทุนมาตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้ว แม้กระทั่งปริญญาเอกก็เอาภาษีของพวกท่านไปเรียนสักสิบสิบสิบปีได้นะครับก็อยากทำอะไรดีๆตอบแทนประเทศนี้นะตอบแทนท่านทุกคนนะครับที่ได้ กรุณาเอาภาษีราษฎรส่งเสียผมไปเรียนจนจบ
ฟังดรสโรจน์พูดอย่างนี้แล้วปูเป้เริ่มสนใจแล้วค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพที่อิสระนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพอีกด้วยเอาง่ายๆเลยขายมากได้มากขายน้อยได้น้อยใช่ไหมคะเชื่อได้ว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านที่ฟังดรสโรจน์ของเราพูดจบแล้วต้องมีคนสนใจอย่างแน่นอนและที่สำคัญค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถติดตามแฟนเพจนะคะและเว็บไซต์ตรงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปนะตามที่สาขาตัวแทนแล้วก็นะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ที่ตั้งของ
ศูนย์ต่างๆครับ
ศูนย์ต่างๆนะคะภายในก็สามารถติดตามแฟนเพจได้เลยค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะปูเป้ไอแคร์ซิไว้แล้วก็ดรสโรจน์ของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ